จังหวัดขอนแก่น
สวัสดีพี่น้องคร
ทุกท่านันะครับเสียงประชาสัมพันธ์ครับดังขึ้นจากเวทีนำการแสดังจากทีมงานหมอลำมิติใหม่ครับซานเล้าบันเทิงศิลป์ในค่ำคืนวันนี้นะครับได้มีโอกาสมารับใช้พี่น้องแฟนๆครับพี่น้องชาวบ้านหัวหนอง
บตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัฒน์ Official นะคร บ เราจะพามาดู แดนเซอร์นะครับหลังเวที โอ้ย มาลงคักแถ่ทั้งนั้น ลงหลายๆ ลงหลายๆ
ฝนตกมาเนาะวันนี้
พี่น้องชาวบ้านไผ่ขอนแก่นของเฮา
ฝนตกมานี่แบบ
ตรงนี้
ครับ
จะ
ไม่มีแดน
ด้วย
ตามหาเจ้าแม่
เซอร์มีแต่
บารมีของทางคณะเจ้าภาพ
หน้าขี้เลยดิ
ตรงนี้ไม่ได้ศิลปินไม่มีแดนเซอร์
นะครับใจใหญ่ใจศรัทธาเพิ่นยิ่ง
เอาเหรอพูด
แดนเซอร์นั่ง
นะครับได้เอิ้น
ผิดเหรอ
ในเต็นท์
หาว่าจ้า
อันนี้บอกผิดบอก
กับลูกหลานสั้นเราบันเทิง
ใช่แดนเซอร์นั่งในเต็นท์
เอาอันนี้นั่งเอกดีบอกอยู่นี่
ศิลป์ของเฮามาในรูปแบบ
หันไปเบิ้งแดนเซอร์หันกล่องไปเบิ้งทางพุ่นนะ
ของมินิคอนเสิร์ตเด้อพี่น้อง
หันกล้องมือแดนเซอร์บอ
เออเบิ้งแดนเซอร์
เด้อแต่ว่าก็จัดเต็มในทางคณะเจ้าภาพคือเก่านะครับในช่วงนี้
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นช่วงปิดฤดูกาลของ
แดนเซอร์จัดเต็มเนาะ
แดนเซอร์พ่อนฟาว
ทางสั้นเราบันเทิงศิลป์ยังบ่เปิดฤดูกาลอย่าง
ศิลปินจะยอมแพ้บ่นี่
ศิลปินมายอมแพ้นี่
เต็มรูปแบบ นะครับแต่ด้วยทางคณะเจ้าภาพนะครับได้เอิ้นหาว่าจากทีมงานของ
เออ นี่ เสียวใหญ่ปันใด
ศิลปิน
เฮา
ตลกเดนี่เขาเล่นโลกผิว
นะครับมาลองมาล่ำสืบสองสลองงานในค่ำคืนนี้นะครับทีมงานเฮาก็ดีอก
เอาคือวางสัก
ตลกได้ลงผิว
ดีใจครับถือว่าเป็นเกียรติได้มาร่วมการร่วมงานกับทางคณะเจ้าภาพในมื้อนี้เนาะนะครับได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลครับทำบุญ
โอ้ย ปากคือเหลี่ยมดีแท้ เหลี่ยมมาก ยั่วมาก
นะครับให้กับญาติผู้ล้ม
ยั่วไหม
ยั่วสุดๆ
เสียหายตายเสียจากไป นะครับดัง
มื้อใดมันบ่เหลี่ยมมันเต้นบ่ม่วนแหม
คุณยายหนูมาซ่าคุณพ่อเจริญหอมทอง
ถ้าฝนตกล่ะ
ฝนตกก็บ่เป็นหยัง
คุณแม่ทองใสหอมทองครับ
ถ้าฟ้าห้องเนี่ยมันสิ
ก็ไม่ออก
นะครับถือว่าเป็นผู้มีบุญมีคุณกับทางคณะเจ้าภาพของเฮานะครับได้ลมเสียหายตายเสียจากไปในค่ำคืนนี้ลูก
ใช่ไหม มันลิฟต์แมทเลยใช่ไหม สุดยอดเลย อันนี้สุดเพลงอย่างนี้
อันนี้ลำผู้ไทย
หลานได้คิดฮอดคิดถึงครับได้ตั้งกอง
หมอลำภูไทย
ของอันแม่พญาสองแม่พญา
บุญกองทานนะครับถือว่าเป็นการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อ๋อ หามาให้เพื่อนมันบอ
นะครับให้กับอีแม่หนูอีพ่อเจริญอีแม่ทองใสของเฮานะครับตั้งกองบุญอยู่บ้านเลขที่2หมู่ที่1บ้านหัวหนองตำบลหัวหนองกับอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับญาติพี่น้องหลายหมองหลายบนได้มาร่วมบุญร่วมทานนะครับในมื้อนี้ก็ได้มาชมมหรสพนะครับจากที่งานสร้างเราบันเทิงศิลป์ของเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับพี่น้องอยู่ภายในบ้าน
อืม ในยางเลาะก่อน โทษนะจ๊ะ เอาหมอนี่คือจื่นโอ้ไต่วิธีจื่นแห้ง พาไปเบิงก่อน เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล
นะครับเสร็จภารกิจทางครัวเรือนแล้ว
้วโอ้ยมันย้อนแสงหันหน้าหาแสงหน่อย
กราบเรียนเชิญเด้อเรียนเชิญพี่น้องออกมาทางวัดทางว่าของเฮา
เนี่ยสวยแล้ว กำลังแต่งตัวกำลังจัดของพี่น้อง
ในมื้อนี้ สร้างเราบันเทิงศิลป์มากมวลซืนโฮเซลเริ่มกันกับพี่น้องเด้อนะครับถึง
แล้วเราบอทั้งนี้
จนวาวินาทีสุดท้ายพุ่นละนะครับเทิงคอนเสิร์ตนะครับเทิงหมอลำเลียงต่อกลอนทำนองขอนแก่นนะครับมาจัดเสนอให้พี่น้องในชมในมื้อนี้นะคัรับขอบคุณทางคณะเจ้าภาพนะครับโรงงานสกรีนเสื้อคุณเกตลักษณ์นะครับและก็ทางคณะเจ้าภาพทุกท่าน
อืม เฮ้ยขึ้นหนาแล้ว กำลังแต่งหน้ากันอยู่นะคร บ ว่าได้เต้นเตี่ย ไม่ได้เต้น
นะครับที่ได้ให้โอกาสครับกับทีมงานสายเล่าบันเทิงศิลป์ของเราได้มาทำการแสดงในค่ำคืนวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านหัวหนองนะครับมาปูสาดปูเสือกับทีมงานสั้นเราบันเทิงศิลป์ของเฮาเด้ออันนี้มาในรูปแบบของมินิเด้ออีแม่เด้อนะครับ
เกิด ผู้จัดการ ผู้จัดการ มันเป็นผู้ดูแลมือนี่อ่ะ พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศหนาเวทีนะครับ อันนี้เป็นอาจารย์นักดนตรีอันนี้รถตู้อาจารย์นักดนตรี
แบบเต็มวงถามเบื้องวันที่ 12 ตุลาคมนะครับเปิดฤดูกาลอยู่ที่วัดองค์นะครับตำบลหัวช้างอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเรียนเชิญพี่น้องทางบ้านไทยของเฮานะครับไปเป็นกำลังใจกับลูกหลานสั้นเราบันเทิงศิลป์ของเฮาในคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนะครับวันที่
นี่ อุ้ยบรรยากาศกลับมาแล้วคือฮอด พี่นาพี่นา
12 ตุลาคม นะครับเรียนเชิญพี่น้องไปมวนซืนโฮเซลน้ำกัน
พี่น้องอันนี้เรามาแบบมินินะครับมาแบบมินิ
นะครับตั้งแต่บ่ายกับมีรถแห่เด้อพี่น้องเด้อนะครับตกแรงมากกับเบื้องหมอลำสอดแจ้
คนมาหลายแล้ว ในศาลาก็นั่งเต็มเลยเพิ่นย้านฝนตกว่าเพิ่นได้พากันนั่งในศาลา
ชมฟรีตลอดทั้งงานนะครับฝากพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจกับทีมงานสั้นเราบันเทิงศิลป์ของเฮาน้ำในกันแล้วกันเห็นเวทีนะครับเห็นฉากกสิว่าเอ้าสั้นเราบันเทิงศิลป์ซัมนี่บ่แม่นเด้อยิงแพงนะครับผมยังมีใหญ่กว่านี้จัดเต็มกว่านี้อันนี้ก็มาในรูปแบบของมินิคอนเสิร์ตแต่ว่าศิลปินมาเบิดทุกชีวิตนะครับเมื่อนี้มามวนซืนโฮเซลน้ำกันกับทางคณะเจ้าภาพขอบคุณทางโรงงานสกินเสื้อนะครับคุณจิระและทางคณะเจ้าภาพนะครับได้ให้โอกาสกับทีมงานสารบันเทิงศิลป์ของเรานะครับได้มามวนซืนโฮเซลน้ำกันเนาะแล้วพี่น้องอยู่ภายรอบๆนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว
นี่ เรียบร้อยล่ะปักธูปล่ะ บ่ตกแน่นอนพี่น้อง หัวหน้าจุดธูปแล้ว
นะครับเรียนเชิญเด้อเวลาประมาณ 2 ทุ่ม
อ่ะพวง คือบ่สดชื่นแท้
20 นาที
เป็นจั่งใดหน้าตาคือบ่สดชื่น
นะครับแต่สิ่งที่การแสดงในช่วงแรกถือว่าเป็น
อุ้ยสดชื่นพะนะ บ่ เอ้ยนางเอกหมอลำเก่าเนาะ
อาหารจานแรกฝากตอนพี่น้องสกรนะครับผู้มานางถ่าตะเวนกันที่สิ่งนี้ศิลปะหมอลำกรเมื่อนี้ได้ฟังเรื่องคอนเสิร์ตเพลงลูกทุ่งคอนเสิร์ตหมอลำเรื่องต่อก่อนยังมีหมอลำก่อนประยุกต์
เก่าอีหลีเก่าคักเก่าแน่ อันนี้นางเอกบิกกี้
นะครับกินไอของความอีสานบ้านเฮานะครับมาสืบสานสืบต่อให้พี่น้องัได้ฟังได้มวนซืนโฮเซลน้ำกัน
หัวหน้านะคร บมา วัดจากพาน
นะครับมือนี้จัดเต็มให้กับพี่กับน้องนะครับให้กับทางคณะเจ้าภาพสมกับเพิ่นเป็นบุญเป็นงาน
หัวหน้าก็นั่งอยู่นะครับ
นะครับขอบคุณพี่น้องผู้มาปูสารปูเสือทานะครับหลายท่านมาตั้งแต่4 โมงแรกกับพี่นะครับที่แม่เข้ามาปูสารปูเสือทา
เอาเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศตอนนี้แต่งหน้าแล้ว สวัสดีพระเอกเตยนะคร
ว่าอยากมาให้กำลังใจกับัทีมงานสร้างเราบันเทิงศิลป์
บแต่งหน้าเร็วๆคือมานั่งไก่มูแท้
แล้วพี่น้องเบิ่งเลี้ยวเมื่อนี้ให้กระยาเฝ้าตีดีกระยาเฝ้ายอถือว่ามาเป็นลูกเป็นหลานลูกในบ้านบ้านในกระถางอีพออีแม่เจ้าบ้านหัวน้องของเฮาเด้อ
จืดเนาะ เนี่ยนี่ก็แบบนางเอกหน่อยของเฮาเด้พี่น้อง
กับผมมีโอกาสมีงานนะครับมีบุญมีงาน
อันนี้ก็แต่งตัวกันจะเสร็จแล้ว เสร็จหรือยังน่ะ
แต่อย่าลืมที่หอดที่ถึงสร้างเราบันเทิงศิลป์ของเฮานะครับได้มาสืบสานฉลองงานอยากได้แบบมินิกับมาอยากได้แบบเต็มวงกับมาที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อยังเลย นี่ก็ยังไม่ได้ทำผมเลย สวัสดีครับว่าเนี่ยท่าปากอยู่
นะครับหากว่าเฮามีบุญประจำปีมี
ว่าสิกินเข่าวหรือว่าท่าปาก
จำหนากันค่ะหนามันแล้ว
เทศกาล แต่อย่าลืมกินหอดที่ถึงสร้างเราบันเทิงศิลป์นะครับขอบพระคุณทางท่านเจ้า
บ่เคยเอิ่นแป้งจักเทื่อซุมื้อนี้เอิ่นแต่มันตา
มันตา
ภาพนะครับคุณจิระคุณเกรียงไกร
เอิ่นแต่อีมันตาเอวซิ่ง
นี่มันตานะคะมันตาสวัสดีสุผู้สุคน
นะครับโรงงานสกินเสียของเฮาเนาะพี่น้อง
เอ
นะคะเด้อ
เนาะพี่น้อง
อมันตากับ
มันตาสวัสดีค่ะ
มีบุญมีงานนะครับหรือว่ามีกิจกรรมที่อย่างที่จะได้ใส่เสื้อ
มันตาก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว มันตาคือแต้มไฟหลายแถวมื้อนี้
นะครับแต่อย่าลืมโรงงานสกินเสียของคุณ
เอามันเป็นแบบว่า
มันเป็นแบบใด
จิระของเฮานะครับใส่แต่วัสดุที่มีคุณภาพเนาะตาดีตาแห้งตาแห้งนะครับฝากพี่น้องน้ำใน
มันเป็นความชื่นชอบนะคะของมันตานะคะ ที่จริงก็เป็นไฟแท้แหละแต่ว่า มันบ่เข้ม
มันรองพื้นกบก็เลยอัน
กันแล้วกันนะครับสำหรับ
เออ
จำให้มันเข้ม
โรงงานสกิน
แม่น
อีก
เสียนะครับของคุณจิระ
ก็เลยจำให้มันเข้มขึ้นมากค่ะ
สิไปจำคือกันล่ะซั่นน่ะเด้อแพ้
เออ ไปจำมาเด้อแพ้เด้
สิไปสู้คือกันเออโอเค สู้กันเด้อเฮา
ครับในมือนี้เป็นบุญเป็นงานนะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนื่องจากว่าอีแม่พ่องใสเฮาเนาะเป็น
อันนี้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ลมเสียหายตายเสียจากไปแต่ว่าเพิ่นเป็นคนมักมวน
ก็บอกเปิดไฟอ๋อแม่งตอมเตี๋ย
มักลองมักล่ำเนาะนะครับทาง
อ๋อไม่ได้เอาไฟมา
ได้อาศัยไฟพี่แป้งมั้ง
ลูกทางหลานนะครับก็ได้จัดหามหรสพมาเฮ็ดบุญเฮ็ดงานทางอีแม่ผู้เพิ่นจากไปอยู่เทิงฟ้าเทิงนิพพาน
อาศัยไฟแป้ง
ไปไหมเพื่อน
แต่เดี๋ยวลงมาก็สิได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งหมอลองหม ลำในค่ำคืนนี้ก็สิได้ม่วนซื่นโฮแซวไปนำกันเด้อเอาพี่น้องเอิ้นกันตอนมานะครับพี่น้องชาวบ้านหัวหนองพี่น้องบ้านใหม่พี่น้องบ้านแก่น
เร็ว พระเอกบอมเบอร์นะครับอันนี้พระเอกเอ็ม
มาหลายหม่องหลายบ่อนมื้อนี้นะครับพี่น้องทางไกลก็มานะครับทางสาคามแน่นะครับทาง
อันนี้ ผู้ใดวุ้ล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นแนะนำตัวเพิ่นเองกันนะ
เมืองคน
อ่านเวียงนฤมลค่ะ
เมืองขอนแก่นเพิ่นก็มา
เอ้า หมู่บ้านก็เป็นแอนออร่าดี
เป็นกำลังใจกับทีมงานเจ้าภาพเฮามื้อนี้นะครับถือว่าได้มาโมทนาบุญนำคณะเจ้าภาพนะครับให้อีแม่หนูนาซ่าอีพอกระเด้อหอม
เอามา มื้อละคนเพิ่นมาเทียม สมมุติว่าอยากเป็นเพิ่น เพิ่นเทียมเพิ่นผู้งามก็เลยอยาก ให้คนมา
มือ
ทอง
ติด
นี้อยากเกียม
ที่เป็นทองไก่หอมทองของเฮาได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
มื้อนี้อยากเทียมอยากผู้ดีเพิ่นวางตนวางโตงามแอนอรดีเวียง
แต่หมู่บ้านนั่นอยากน่ารัก
นะครับกับลูกหลานกับ
นฤมล
สดใส
ทางคณะเจ้าภาพเด้
เออ เนาะเฮ็ดจั่งใดเราเห็นเพิ่นดังแล้วเราก็อยากดังคือเพิ่นอยากงามอยากดีคือเพิ่น
อ
เออ
ก็สิเอาเพิ่นเป็น idol ตั่วเนาะ
เนาะค่ะ
เออเนาะค่ะ เฒ่ามาก็อยากเป็นแม่วัด
<laughs>
ว่าเราสวยเด้อ
ที่เป็นแม่วัดเราวันนี้สักหน่อยก็ได้โอ้ย
เอ้าผู้ใดดังก็อยากเป็นผู้นั้นล่ะ
เนาะ เรามาหานางเอกบ้างนะครับวันนี้นางเอกพราวเดือน งามหรอไป
ยังเลยแต่งหน้าตั้งแต่5
งามแล้ว
โมงแลงตอนนี้หนูยังแต่งบ่แล้วอยู่แสดงว่าหนูโจทย์ยากเติบอยู่
อย่างน้ำผม
นัว
เห็นเห็ดผมโดนแล้วตัวหนาแล้วโดนแล้ว แล้วเข้ามาข้างนี้เนี่ยป๊าด ผู้ใดนี่
ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มค่ะ
พี่บ้า
อยู่จีแล้วนั่น
พูดได้ดี
อุ้ย
พี่บ้า
มีแต่ผู้ว่าให้แหมค่ะพี่น้องจักสิว่าจั่งใด
เนาะ เห็นว่าเป็นตาหยอกกับมีแต่ผู้หยอกผู้ว่าเนาะ
เอาในช่วงนี้ครับบอกความมาความซื่อให้กับพี่กับน้องในช่วงแรก
มีแต่ผู้คบผู้กัดอ้อมข้างอ้อมเอวกัดแต่ผู้เดียว
หยอกได้หยอกดูแล้วก็สู่คน
กับศิลปินหมอลำก่อนประยุกต์ของเฮาฝากตอนพี่น้องเด้
แล้วจะสูแล้ววะ
อ
เออเจ้าก็คืออยู่ได้หรอเมีย
นั่นมาเว้าให้ฉันดีใจเดะบัดนี้
เอาอาหลีอาหลี
อหลีอหลี
เออ
คืออีหลีเด้อ
โดยน้องยุ่ยตัวนี้โอ้ย
มาเว้าให้ฉันดีใจเด้อบัดนี้ เอิ้นอะไรนะ
ปาดอูปืดอูปาด น้องยุ่ยพี่น้องโอ้ย
บ่จริงใจหม้องนี้ล่ะ
อันกับพระเอกโอ๊ตพระเอกโอ๊ตกำลังเฮ็ดผม บอกแนมกล่องเนี่ยพี่ จ้า
มาเด้อพี่น้อง
อะ
มาเด้อ
เดี๋ยวพี่น้องไม่เห็นผมอีกบ่
ยังก่อน
เดี๋ยวพี่น้องไม่เห็นผม เมื่อนี้พ่อจะว่าเห็นหน้าข่อยข่อยเห็นหน้าข่อยจะเข้าแน่ นี่พี่น้องอ้าวอันนี้เอกอภิวัฒน์นะครับพี่น้องปากซีดในจำนวนพ่อเอกพ่อในท่าปากเลยนะครับเอาคิวข่อยทำกันวันนี้ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้ทาปากเพราะว่าจะกินข้าวก็เลยแบบว่าปล่อยให้มันซีดไปก่อน
มื้อนี้เพิ่นท้าบ่ได้เดี๋ยวหันมาเนี่ย
นี่หยัง
หันมา เพิ่นท้าบ่ได้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นไปสีดปากมาเพิ่นเจ็บ
ปากเลยโป่ปะ <laughs> ราคาเอ้ย เอาพี่น้องเดี๋ยวเขาผ้าเลื่อนเลาะเหาะใหญ่ไปตั้งพุ่นโอ้ เออ นี่เกือบเพื่อน นางเอกอ้อมใจโอ้ยสวยแล้ว
มื้อเว้นบ่งามบ่คะ
เมื่อเวนบ่งามบ่งามตอนนี้งามแล้ว แม่นแล้วโดย
โดยคะน้อย
โดยขน้อย
เอาแม่ดอก
ขอบใจเด้
เด้อ
อ ดีคือเป็นจั่งซี้
เออ โอ้ยท่านน่ะก็อยากแต่น้ำลูกเนาะ
มีหางกะยางมาอุ้ม
อ๋อ
หางกะยางมาอุ้มย้านเพิ่นซึมบ่ได้สนใจเพิ่นตั้งแต่แต่งหน้าตั้งแต่หยังแล้ว
ใส่เบิ่งแหน่ให้เบิ่งแหน่
อยากมาซึมให้บ่
ย้านเพิ่นหาย้านแอน
จ้า
เห็นบ่นี่มันอยากให้อุ้ม
มันเป็นลายอิหยังอะ
เอออุ่มมันแน่ลูกผู้เดียวเนาะ
ลูกผู้ที่สาม
อืม
ผู้ที่สามลูกไส้หลา
มาหน่อยติ
เออลูกไส้ล่ะ คุณน่ะ เอ้ย เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตล่ำลาไปก่อนนะครับไว้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวเอกจะถ่ายให้ดูฮะ
มาปิดคลิปนี้อีกแล้วบอ มาปิดคลิปนี้อีกแล้วบอ
แม่นสิปิดคลิปก่อนมานี่
เพิ่นก็เลยสิมาเอา
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับ บรรยากาศเบื้องหลังพี่น้อง